สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมีรถแคปสวยๆนะครับ มานำเสนอให้นะครับ เป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า แคปนะครับ ตัวนี้นะครับ X Series นะครับ Highlander ปี หนึ่งหก นี่ คันนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้ได้มาสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่เลยครับ ISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากด้วยกระจังหน้าเดิมๆเลยนะครับ ไฟ แอล อี ดี โลโก้สวยงามมากนะครับผมสีแดง ตัดตัวรถนะครับ ตัวนี้ได้แม็กเดิมมันลอยเลยนะครับ แม็กจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ สไตล์ X Series สวยอยู่แล้วครับ ตัวนี้เดิมๆ โลโก้สีแดงตัดรถนะครับผม D-Max นะครับ X Series ตัวนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับนำเสนอเลยนะครับ สวยงามมาก คิ้วสวยงามเลยนะครับ นี่ ภายในนี่ถือว่าเด็ดเลยนะครับผมโลโก้ X Series นะครับ เบาะหนังสีดำ ภายในนะครับ โทนดำอยู่แล้วนะครับ X Series ตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ออกมาให้ลูกค้าได้ใช้นะครับ สวยงามเลย ISUZU D-MAX นะครับ X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า แคปปี สองพันสิบหก นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลย